อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะเอา background นี่นะครับ เป็น อ่านี่แหละครับ ให้เบิ้งนะครับ ส่วนเรื่องที่ผมสิเว้ามื้อนี้นะครับ เรื่องสิเว้ามื้อนี้ก็คือ เรื่องที่ผมเชื่อว่า หัวอกนะครับ หัวอกของลูกจ้างครับ หัวอกลูกจ้าง ผกสนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อ่า หลายโรงพยาบาลนะครับบ่ว่าหลายโรงพยาบาลเกือบทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับ ต้องอ่าได้พบเจอปัญหานะครับ เดียวกันก็คือนะครับ อ่าเป็นการรอคอยที่จังใดล่ะพี่น้องสิว่าเลื่อนลอยบ่นะครับสิว่าเลื่อนลอยก็ได้นะครับสำหรับอ่าเรื่องเรื่องนะครับ เรื่องเบี้ยเสี่ยงภัยโควิดนะครับอ่าเป็นอย่างจังมาจังไดล่ะอ่าพอสอบถามเข้าไปนะครับ สอบถามไปทางกระทรวงก็ว่าอ่ากระทรวงได้ทำเรื่องไปยังสำนักงบนะครับ รอสำนักงบส่งเรื่องเข้าครม.อนุมัตินะครับ แต่เป็นอย่างครม.คือยุบสภาแล้วนะครับ หรือว่าช่วงครม.รักษาการเนี่ยที่สามารถทำได้บ่นะครับ ในการรีบเร่งนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กลุ่มลูกจ้างผกสของกระทรวงสาธารณสุขนะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบอ่าเลื่อนลอยบ่ตามนะครับ เพราะว่ามันก็ผ่านมาโดนแล้วเนาะพี่น้องแม่นบ่ครับโควิดเฮานี่ก็ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็มาโดนแล้วนะครับอ่าเราเป็นอย่างจังแยกแบ่งใจนะครับ กลุ่มข้าราชการเขาถือว่าเป็นสายวิชาชีพเบิดครับพี่น้องนะครับซุมจอพอซุมอย่างใครเป็นสายวิชาชีพเบิดนะครับ ซึ่งคำว่าสายวิชาชีพนะครับ มันต้องมีพวกใบประกอบโรคศิลป์นะครับแม่นบ่ในความเข้าใจผมนะนะครับ มันจึงจึงจะตีเป็นสายวิชาชีพ คือจังพวกพยาบาลเนี่ยก็มีพวกใบประกอบโรคศิลป์ของเขานะครับ แพทย์มีใบประกอบโรคศิลป์ของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นวิชาชีพของเขานะครับอ่าแล้วก็สุมหมอสุมหยังนะครับอ่าเบื้องหลักๆคือตามความคิดผมเนาะผมว่าคือจ้างเขาเขาพยายามจ่ายให้เฉพาะกลุ่มข้าราชการนะครับ กลุ่มข้าราชการ เพราะว่ากลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากมีเรื่องกับกลุ่มข้าราชการนำกันเอาไว้บอกง่ายๆนะครับสำหรับกลุ่มลูกจ้างเนี่ยนะครับเบี่ยงเบนไว้จังไหนก็ได้นะครับ ผมเลยอยากฝากว่าอย่าคิดจังสั้นนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบ่อยากให้คิดจังสั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวลูกจ้างก็กินถ้วยละราคาเดียวกันกับพวกท่านล่ะครับนะครับ เงินเติมน้ำมันเติมลิตรราคาซ้ำกันครับนะเราวันนี้เป็นเงินหรือว่าสิ่งที่เขาควรจะได้ก็สมควรที่จะเฮ็ดให้เป็นขวัญกำลังใจเขาซานะครับบ่แม่นว่าสิดื้อดึงนะครับทิมไว้นะครับ บางคนเป็นลูกจ้างมายี่สิบกว่าปีนะครับเป็นลูกจ้างอยู่ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นลูกจ้างอยู่ยี่สิบกว่าปีคุณภาพชีวิตส่ำใดล่ะ นะครับประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมสวัสดิการอย่างก็สำคัญหลายพี่น้องนะครับ อ่าซึ่งต่างจากหน่วยงานอื่นนะครับเฮ็ดงานมาห้วย บ่ฮอดสิบปียี่สิบปีบางหน่วยงานก็มีให้บรรจุนะครับ เป็นอย่างขี้ลายก็เป็นลูกจ้างประจำนะครับ แต่อันนี้นะครับทางกลุ่มทางสมาพันธ์เสนอเข้าไปทางกระทรวงนะครับ ก็ให้ อ่าโอกาสแบบศรีธนญชัยนะครับผมบอกง่ายๆเลยนะครับ บ่กล้าฟันธงบ่กล้ายืนยันว่าสิให้นั่นให้นี่นะครับ นี่แหละครับเป็นความ ขับข้องใจครับ ความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับของลูกจ้างกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ต้องต้องเจอกันมานะครับ เอาง่ายๆคือเงินโควิดนี่แหละครับก้อนนี้เงินเบี้ยเสี่ยงภัยนะครับ เป็นอย่าง จังแบ่งจ่ายเป็นอย่างต้อง แยกว่าเงินส่วนนั้นต้องยืมมาส่วนนี้ต้องยืมมานะครับทั้งที่ก้อนหน้านี้ครับพี่น้อง ก้อนหน้านี้คือรับพร้อมกันนะครับอ่า ก้อนหน้านี้มานะครับรับพร้อมกัน กับกลุ่มข้าราชการพยาบาลแหละครับออกยามใด รับพร้อมกันไม่ได้มีว่าเป็นเงินคนละก้อนนะครับ เพิ่งมาแยกว่าเป็นเงินคนละก้อนนี่ครับบางช่วง อ่าใดนี่นะครับบางบางล็อตหลังนะครับพี่น้อง อ่านี่นะครับ <coughs> ผมเลย ว่าฝาก เอฟ ซี เขานะครับ อ่าผู้ใด เอฟ ซี ติดตามช่องผมก็ฝากแชร์นะครับ ให้ไปถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงพวกเราเนี่ยนะครับ ว่าเป็นอย่างนะครับก็ยังถิ่มระยะเวลาเนิ่นนานแท้นะครับมันก็โดนเกินนะครับ พี่น้องลูกจ้างกระทรวงนี่หลายคนนี่แหละครับเดือดร้อนนะครับ บางคนก็รอความหวังว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับไปต่อยอดอาชีพเจ้าของไป ลงทุนไปนั่นไปนี่นะครับกลับต้องรอแบบเลื่อนลอยนะครับ บางคนจนท้อใจว่าเออมันสิได้บ่นะครับเงินตัวนี้นะครับ น่าเกลียดบ่พี่น้องลองคอมเมนต์ตอบผมมาก็ได้นะครับ ผมว่าสุดยอดน่าเกลียดเลยล่ะนะครับคันซิถิ่มโดนปะนี่นะครับ แล้วก็อ่าก้อนนะครับ ก้อนนี่มีอ่า ก่อนที่บอกว่าจะแบ่งจ่ายเป็นล็อตอ่ากลุ่มสายสนับสนุนเนี่ยจะจ่ายล็อตสองนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดแล้วหูหูผมบ่ฝาดสติผมบ่ดีอีหลีนะครับ บอกว่าประมาณมีนานี่จะเริ่มจ่ายทยอยจ่ายนะครับแต่นี่มันจะ สิเบิดมีนาแล้วเอาพี่น้องคิดเบิ่งนะครับ สิเบิดมีนาแล้วว่าเรื่อง อยู่สำนักงบนะครับพอสอบถามเข้าไปนะครับ อ่าทางกระทรวงก็แจ้งมานะครับแจ้งทั้งในสื่อโซเชียลแจ้งอย่างมานะครับว่า อ่ารอเสนอเข้าคอรมอนะครับ ซึ่งเป็นอย่าง หลังจากที่จ่ายล็อตนั้นเสร็จประมาณเดือนธันวานะครับพี่น้องล็อตที่จ่ายพร้อมกับซุ้มข้าราชการนะครับเสร็จเดือนธันวานะครับ มกรากุมภานี่ครับเฮ็ดบ่ได้ตีครับสองเดือนนี่นะครับ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าส่งเรื่องให้มันอนุมัติทันมีนาหรือเมษา อัน นะครับ เฮ็ดให้มันทัน นะครับ พอสภายุบก็สิว่าอ้างบอกครับว่ารอรัฐมนตรีชุดใหม่รอคณะรัฐบาลชุดใหม่มาอนุมัติงบนะครับ แล้วมันสิยามใดล่ะครับ หรือว่าช่วงเนี่ยช่วงรัฐบาลรักษาการนี่เขาสิสามารถเฮ็ดให้ได้บ่ นะครับ อนุมัติงบตัวนี้ได้บ่นะครับ เพื่อให้ซุมลูกจ้างตาดำๆนี่นะครับซุมที่เขาเดือดร้อน นะครับ ให้เขาได้ลืมตาอ้าปากเนี่ย เขาเฮ็ดงานเขาก็อยากได้เงินครับ บ่แม่นเฮ็ดงานฟรีเด้ครับ คำว่าลูกจ้างเนี่ย มันน้อยมันต่ำกว่าพวกข้าราชการหลายนะครับ เราเป็นอย่างบ่เห็นใจเขาเนี่ยนะครับ คือจังมีแต่ ความรู้สึกผมเนาะคือจังแบบ ถูกเอาเปรียบนะครับถูกเอาเปรียบ นะครับ <coughs> ลูกจ้างเนี่ยถูกเอาเปรียบหลายนะครับหลายรูปแบบนะครับ นี่แหละ อยากฝากนะครับฝาก เอฟ ซี ผมนะครับ อ่าฝากแชร์ไปนะนะครับ แชร์ไปถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขผู้หลักนะครับ ให้ตามให้แน่ให้ความชัดเจนให้แน่เรื่อง เบี้ยเสี่ยงภัยโควิดนี่ นะครับ มันถึงไหนแล้วนะครับ มันใกล้เวลาที่จะจ่ายให้เขาได้ไปนะครับ ผมก็ผู้นึงแหละครับเต็มๆคือกันแหละผมก็ลูกจ้างคือกันขี้ข้ากระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ นะครับ เหตุงานช่วงโควิดนะครับผมไปลุยตั้งแต่ตีสี่นะครับ ลุยโควิด เฮ็ดเคสโควิดตั้งแต่ตีสี่นะครับกลับมาอาบน้ำบ้านแปดโมงเช้าไปลุยต่ออีกนะครับ นี่แหละ เหนื่อยสาหัสสากรรจ์กันทุกคนคือกันนะครับ บ่แม่นสิเมื่อยแต่สุมข้าราชการนะครับ นำซ้ำนะครับในนางานจริงๆนะครับกลุ่มลูกจ้างนี่แหละเมื่อยนะครับ สุ่มเสี่ยงสุดก็สุ่มลูกจ้างนี่แหละเวรเปเนี่ยแล่นต่ำก่อนหมู่ คนไข้มาบ่รู้ว่าเป็นหยังก็แล่นต่ำแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาตรวจอ่าสวอปมาผล เอ ที เค ผล อันนี้ออกมานะครับว่าคนไข้ติดโควิดสุ่มเสี่ยงก็สุ่มเนี่ยครับสุ่มลูกจ้างนะครับก้อนหมู่เลยนะครับแทนที่สิดูแลสุ่มนี้นะครับก่อน คันว่าบ่ดูแลก่อนก็ดูแลไปพร้อมกันนะครับเฮ็ดงานนำกันบ่แม่นว่าสิมาแยกทีมช่วงจังซี่นะครับ อันนี้คือความขับข้องใจของผมนะครับที่ผมมาระบายลงสื่อนะครับ ลงสื่อลงช่องทางที่ผมสิสะท้อนได้นะครับ <coughs> ผมสิสะท้อนไปลังไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละครับ นะครับอย่าถิ่มอย่าถิ่มอย่าป่าไว้โดนนะครับพี่น้อง เซ่ผมเว้าภาษากลางผมบ่เว้าดอกนะครับเพราะว่าผมเว้าภาษากลางผมเว้ามักสิตกลาว นะครับ ผมมาเว้านี่แหละเว้าภาษาอีสานบ้านๆนี่แหละให้เข้าใจอยู่แล้วล่ะ นะครับ นี่ background ผมก็คือว่านี่แหละกลุ่มลูกจ้างก็ซ้ำหมานี่แหละครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ยามเฮ็ดงานยามลุยลุยก่อนนะครับ เป็นอย่างเป็นก่อนนะครับ สุ่มเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นครับคัดกรองทีหลังครับนี่ย่างโควิดเข้ามาปุ๊บ คนไข้มาบ่ครับบ่รู้ว่าเคสนี้เป็นโควิดบ่หรือจังไดนะครับแล่นตามก้อนหมู่คือลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างเวรเปนี่ครับตำก้อนหมู่เลย นะครับเขาเป็นอย่างนะครับ บางคนบ่ได้ใส่ฮอตสุดนะติดโควิดกันก็หลายนะครับซุมลูกจ้าง นะครับ พอเงินเยียวยาโควิดมาก็จังไดล่ะนะครับก็นี่แหละก็เป็นแบบที่ผมว่านี่แหละนะครับ นี่คือเงินเสี่ยงภัยนะครับฝากได้นะครับพี่น้องฝากเนี่ย อ่า เอฟ ซี ผมนะครับฝากแชร์ไปเลยนะครับ อ่า นี่แหละ อยากทวงถามไปยังกระทรวงนะครับ ให้คำตอบมาเนี่ยนะครับ ฝากซื้อทุกช่องนะครับที่เข้ามาเบิ้งในช่องผมนะครับ เอาไปแชร์เอาไปนี่เลยนะครับว่า มันเป็นจังไหนนะครับตอนนี้มันถึงไหนแล้วนะครับ พอถามไปในเพจกระทรวงนะครับผมก็เห็นใจนะครับเพราะว่าแอดมินเขาก็จะตอบได้ ในแค่ข้อมูลที่เขามีนะครับ เท่าที่เขารู้นะครับมันว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงที่จังสิตอบได้ชัดเจนนะครับผมก็เข้าใจในบทบาทภาระหน้าที่งานของเขานะครับเขาก็ตอบเท่าที่เขารู้นะครับ เขาก็บอกแค่ว่ารอสำนักงบสำนักงบนะครับส่งเรื่องเข้าครม.นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือครม.มันยุบสภานะครับ แล้วช่วงครม.รักษาการเขามีอำนาจทำได้ไหม ถ้าเขามีอำนาจทำได้รีบทำได้ไหมครับส่งเรื่อง นะครับ อขอครม.อนุมัติงบตัวนี้นะครับ แล้วมาแจกจ่าย กลุ่มลูกจ้างกระทรวงสาธารณสุขซะให้มันแล้วนะครับ อย่าถิ่มไม่โดนนะครับพี่น้อง อย่าถิ่มไม่โดนนะครับ ออยากเรียกร้องนะครับอยากเรียกร้องไปทางผู้หลักผู้ใหญ่โปรดเห็นใจได้นะครับ โปรดเห็นใจเขาเนี่ยนะครับ ข้าวของยิ่งแพงครับราคาน้ำมันก็ขึ้นนะครับ นี่แหละคิดเบิ้งเอาโลดครับ ก๋วยเตี๋ยวก็กินราคาเดียวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่แหละครับ มันบ่มีหรอกครับว่าลูกจ้างสิกินถ้วยละซาวครับผู้หลักผู้ใหญ่กินถ้วยละสี่สิบมีมันบ่มีนะครับ เท่าเทียมกันหมดนะครับการใส่ใจค่าครองชีพเนี่ย นะครับ บัดนี้สิ่งที่เขาควรได้ควรให้เขาเนี่ยนะครับ ควรเฝ้าควรรีบทำให้เขาเนี่ยนะครับ อย่าปล่อยไปโดนครับ ฝากแน่นะครับพี่น้อง อ่ะเอาซ้ำนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นความอัดอั้นตันใจของผมนะครับ ผมอยากระบายแด้นะครับอยากซื้อลงโซเชียลลงนี่แหละซื้อที่ผมมี ในมือก็คือช่องของผมนี่แหละนะครับสะท้อนไป นะครับสะท้อนให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้ได้รับทราบนะครับ ว่าปัญหาเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่จังเสีย เฮ็ดจังใดจังสิ เยียวยาปัญหาตัวนี้ได้นะครับ ก็ขอให้รีบนะครับ ขอให้รีบให้เร่งนะครับ เอาครับ ฝากไว้นะครับ พี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ